เรามาดูสาเหตุที่ทำให้ใบทุเรียนนะครับ มันไหม้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้คือต้นทุเรียนนะครับ ต้นนี้ประมาณ 1 ปีนะครับ เกิดอาการใบมันไหม้นะครับ สังเกตนะครับ มาดูใกล้ๆครับ นี่ครับ อันนี้ก็เกิดจากการนะครับใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ อันนี้คือการเกิดจากการใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปทำให้ใบมันไหม้แบบนี้นะครับ ทุเรียนนะครับ เป็นพืชที่ชอบน้ำนะครับ แต่ไม่ชอบน้ำขังนะครับ แล้วก็ต้องมีธาตุอาหารให้เขานะครับ แต่ก็อย่าใส่ปริมาณที่มากเกินไปนะครับ ให้ใส่น้อยๆแล้วก็ใส่บ่อยๆนั่นเองนะครับ อันนี้เกิดจากการที่ใส่นะครับ ปุ๋ยปริมาณมากเกินไปนะครับ จึงทำให้ใบนะครับ มันไหม้แบบนี้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ใบไหม้เลยนะครับ ใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปนะครับ ทุเรียนนะครับ เราไม่ต้องเร่งเขานะครับ แล้วก็ปล่อยให้เขาโตตามธรรมชาตินะครับ ถ้าเราเร่งเขาโดยใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปนะครับ ผลที่ออกมาก็คือนี่ครับ ใบมันจะไหม้แบบนี้เลยครับนะครับ นี่ครับ วิธีแก้ไขก็คือเราก็หยุดการใส่ปุ๋ยนะครับ แล้วเราก็รดน้ำสม่ำเสมอนั่นเองนะครับ เพื่อให้ต้นเขาฟื้นใบเขาฟื้น เดี๋ยวเขาก็จะแตกใบอ่อนยอดอ่อนออกมาใหม่นะครับ ใบที่ไหม้ตรงเนี้ยเดี๋ยวเขาก็จะทิ้งใบนะครับ ทิ้งใบหลุดร่วงไปนั่นเองนะครับ แล้วก็จะแตกนะครับ ยอดใหม่นั่นเองนะครับ นี่ครับ สังเกตว่าถ้าใส่ปุ๋ยเยอะเนี่ยใบจะไหม้แบบนี้ แล้วก็ยอดก็จะงอแบบนี้ครับนะครับ เดี๋ยวเขาแตกยอดใหม่นะครับ ก็จะออกมาใบสวยเองนะครับ ทีนี้เขาจะทิ้งใบเก่าที่เป็นใบที่มันไม่ไหม้แบบนี้นะครับ นี่ครับ วิธีการก็คือเราก็หยุดให้ปุ๋ยทุกชนิดนะครับ แล้วก็ให้น้ำเขาสม่ำเสมอนะครับ เขาก็จะได้แตกยอดอ่อนใบอ่อนออกมาสวยๆนะครับ นี่ครับ ไม่ตายนะครับ แต่เราอย่าไปใส่ปุ๋ยเพิ่มเข้าไปแค่นั้นเองนะครับ นี่ครับ สาเหตุที่ทำให้ใบทุเรียนมันไหม้แล้วก็หงิกงอแบบนี้ครับ อันนี้คือเราใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปนะครับ ไม่ใช่โดนหนอนหรือด้วงเจาะหรือแมลงเจาะนะครับ เราใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปครับ ฉะนั้นนะครับเราไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะครับ วิธีแก้ก็คือรดน้ำให้สม่ำเสมอครับนะครับ ดูต้นนี้ครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็คือนี่ครับ ต้นนี้ก็ใส่ปุ๋ยไม่เยอะนะครับ สม่ำเสมอนะครับ แล้วก็เขาก็จะโตสวยแบบนี้ครับ นี่ครับ นี่โคนต้นนะครับ ต้นนี้ก็2 ปีครับ นี่ครับ น่าจะประมาณ2 ปีก็จะได้จะออกลูกให้แล้วนะครับต้นนี้ อันนี้ต้นใหญ่ครับ เห็นไหมครับ ต้นนี้นี่สวยครับ ความสูงก็ประมาณเกือบๆนะครับ3 เมตรกว่าแล้วครับ นี่ครับ ต้นนี้นะครับ สวยครับต้นนี้นะครับนี่ครับ อันนี้ก็อีกประมาณสัก2 ปีน่าจะมีลูกให้แล้วนะครับต้นนี้ นี่ครับสวยครับทุเรียนต้นนี้ครับ อันนี้ก็ให้น้ำ นะครับ หน้านี้คือหน้าแล้งก็ให้น้ำทุกวันนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยบ่อยๆนะครับ ก็คือแต่ใส่ปริมาณที่พอเหมาะนะครับ ไม่ใส่เยอะเกินไปนะครับพอเขาโตแล้วก็ใส่ปริมาณที่พอเหมาะ แต่ต้นนี้ นะครับ ใส่เยอะเกินไปครับใบก็เลย เป็นอย่างที่เห็นครับใบไหม้แล้วก็ยอดก็หงิกงอนะครับนี่ครับปุ๋ยเยอะเกินไปนะครับ เพื่อนๆลองไปสังเกตต้นทุเรียนของเพื่อนๆนะครับ ที่ปลูกนะครับว่า ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่ใช่หนอนหรือ ด้วงหรือแมลงหรือเพลี้ยลงนะครับ แต่เป็นที่เราใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปนั่นเองนะครับ นี่ครับ งดน้ำแล้วก็ งด ปุ๋ยนะครับ แล้วก็รดน้ำสม่ำเสมอครับ